ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึก
สวัสดีครับ
อยากบรรเล
เอฟ ซีอจดทุกท่านครับ
ง อาการเป็นจังอยากเด้ง
พบกันอีกแล้วนะครับ
เส้นแอวเข่ง
ประจำงวดวันที่
แล
ห้นึ่งพฤศจิกายน
วเรา
สองห้าหกสาม เอากันไปตามสูตรนะครับ
บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง
เจ็ดสองหก สามห้า
หรือว่าเป็นน้ำเส้นจัก
นะครับ วันนี้
ย้อนค่อยตำแต่ปีก่อน
เจ็ดงามงาม สามตามมาว่าไปนั่น
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เออ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
ขอให้เฮง รวยๆ ทุกคนรับตอนรับ
เสียงดัง ดังปัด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 
เอ่ อ ฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
เออ
เสียงดัง
หรือจะมีสี่ตามมา
ดังปัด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 
มันยังไงกัน
ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่หนอยาแก้เส้นเก่า
เอาบุญ มาฝากไปทำกฐินมา
เพื่ออาการจะทุเลา
ได้ข่าวว่ายอด
เพื่อมันเศร้า
ได้ห้าแสนกว่าบาท
เดาตามเสียง
เอ๊ะมันจะมีห้ามาไหมเนาะ เอาละครับ ขอให้เฮงรวยๆกันทุกคนนะครับผม